ครับวันนี้จะคุยเรื่องของอาการข้างเคียงหรือผลที่จะได้รับจากการรักษาแบบ ยาเคมีบำบัด ยาเคมีบำบัด เราจะใช้ เรียกชื่อยาที่ใช้เกี่ยวกับการรักษาโรคมะเร็งนะครับ อาการข้างเคียงที่จะพบได้ บ่อยก็คือ อการติดเชื้อ ซึ่งกลไกเนี่ยเกิดจาก ภูมิคุ้มกันของเราลดลงจากการกดไขกระดูก เม็ดเลือดขาวลดลงนะครับทำให้ภูมิคุ้มกันที่ต่อต้านหรือว่าต่อสู้กับเชื้อโรคลดลง ดังนั้นควรปฏิบัติตัวโดย การหลีกเลี่ยงไปสัมผัสกับเชื้อโรคนะครับ ไม่ไปที่ชุมชนไม่ไป โรงพยาบาลโดยไม่จำเป็นนะครับ หรือ สร้างบรรยากาศสร้าง ที่อยู่ให้มีความเหมาะสมปลอดโปร่ง มีแสงแดดส่องถึงนะครับ อันนี้ก็จะช่วยป้องกันระดับหนึ่งมีการพักผ่อนที่เพียงพอ มีการดื่มน้ำให้เพียงพอนะครับ ส่วนเรื่องของอาการข้างเคียงที่สำคัญอีกอย่างคือ คลื่นไส้อาเจียนนะครับ แล้วก็ท้องเสีย การคลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะทำให้เกิดการกินอาหารได้ยากขึ้น เพราะฉะนั้นควรจะกินบ่อยๆนะครับถึงแม้จะกินได้ทีละน้อยต้องพยายามกินให้ได้บ่อยหรือว่าได้ให้เพียงพอ กินอาหารที่มีพลังงานสูง หรืออาหารที่มีคุณค่า มี มีโภชนาครบ ไม่ว่าจะเป็นทั้งเกลือแร่นะครับ หรือสารอาหารต่างๆอาจจะมีนม นะฮะบางยี่ห้อที่เขาทำมาเฉพาะคนป่วยที่กำลังพักฟื้นนะครับ ซึ่งในเรื่องของอาการข้างเคียงอีกตัวหนึ่งก็คือเรื่องของผมร่วงนะครับ การผมร่วงเนี่ย อาจจะเกิดได้ตั้งแต่อาทิตย์แรกของการให้ยา หรือ สามถึงสี่ อาทิตย์ นะครับ แต่จะงอกกลับคืนมาภายหลังที่ไม่ได้ให้ยาเคมีบำบัดไปแล้วประมาณ หกถึงแปด อาทิตย์นะครับ ก็ตีไปเป็นประมาณสองเดือน ช่วงนี้ก็อาจจะแก้ไขปัญหาโดย ใช้วิกนะครับผมปลอม สวมใส่ก่อนหรือใส่หมวกไว้นะครับ ส่วนอาการข้างเคียงที่ พบได้ หลากหลายนะครับก็จะขอกล่าวในตอนต่อไปสำหรับคนที่มีคำถามก็ฝากคำถามไว้ หลังคอมเมนต์ได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ว่าเธอมีใจ ให้กับเขาคนใหม่ เท่ากับฉันคนเก่า เก่ ก็แสนดี ไม่ก็เข้าที แต่จะให้ดีต้องเลือกไป ได้อย่างก็ต้องเสียอย่าง เลือกเดินบนทางสักทางได้ไหม เลือกมาว่าจะรักใคร ก็อยากให้เธอปักใจเสียที หากว่าเขาดี ก็ไม่ว่าอะไร